ครับสวัสดีครับผมโอโตด้านะครับก็วันนี้ เรามากันที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพามากันที่ร้านอะไรช็อปอะไรอ่าเดี๋ยวมาเจอกับพี่กันนะครับเทียบครับพี่บอยครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่โอครับสวัสดีครับ
ครับพี่บอยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างบอยรถตู้อุดรธานีนะครับ
พี่บอยทำอะไรบ้างครับที่ช็อปพี่บอย
ก็ตอนนี้ก็รับตกแต่งภายในรถตู้นะครับครบวงจรนะครับ
อืม
full option ก็มีทำแอร์ไมโครบัสติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ
อืม
ครับผมหลังคา วี ไอ พี ปลูกภายในรอบคันทำเบาะ ทำคอนโซลนะครับพี่ ทำทุกอย่างเลยพี่เกี่ยวกับรถตู้ติดตั้งประตูดูดประตูสไลด์ไฟฟ้าอะไรครบหมดนะครับ
อืม อ๋อครบครบเครื่องเรื่องรถตู้เลยดีกว่า
ครับผม ครับ ครับ
คือตกแต่งทั้งภายในภายนอกนะคือภายนอกแล้วก็
ครับ ครับ
service จุดอื่นๆเช่นแอร์
ครับ
ช่วงล่างได้หมดเนาะคือ
ครับผม ครับผม
คือพูดง่ายๆถ้าเรื่องรถตู้
ครับ
มาปรึกษาที่นี่ได้
ครับ
เอาเราก็เห็นมีโอ้โหรถตู้จอดแถวยาวเลย
ก็เรามีขายด้วยครับมีรถตู้มือสองไว้จำหน่ายด้วยครับพี่
มีขายเป็นรถอ่าเป็นรถตู้มือสองพร้อมแต่งนะครับ
ครับ ครับ
พร้อมแต่งพร้อมใช้งานโดยที่คุณไม่ต้องไปแบบซื้อไปแล้วคุณไปวิ่งงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคือทั้ง
ครับ ครับพี่ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ภายนอก
ครับ
ภายใน ล้อคืออะไรสมรรถภาพคือเช็คมาหมดแล้วเปลี่ยนถ่ายของเหลวหมดแล้ว
ใช่ ครับผมมีรับประกันหลังการขาย
น่ามีรับประกันด้วยรับประกันยังไงครับ
ครับพี่ รับประกันก็รับประกันให้หนึ่งเดือนครับพี่
น่า
ทุกอย่างเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ
น่ามีรับประกันด้วยรับประกันหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนเต็มแต่อย่างที่บอกครับคือรถก็อย่างที่บอกครับพร้อมพร้อมใช้งานมากแล้วมีให้เลือกหลาย
ครับผม ครับ ครับ
หลายแบบเนาะภายในของพี่บอยก็
ครับ มีหลายสไตล์
มี หลายสไตล์ที่ที่แต่งไว้อยู่แล้ว
ครับก็คือ ครับผม
หรือคุณไม่ถูกใจ
ครับ ก็สั่งทำใหม่ได้
ก็ อ่า
อยากได้แบบไหนคุยกันได้พี่มีครบ
ใช่
ครับผม
อย่างที่บอกหรือมีรถอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าหรือมีรถอยู่แล้วก็มาทำได้
ครับ
อันนี้เออสถานที่ตั้งก่อนเลย
ก็อยู่ติดถนนเส้นมิตรภาพอุดรอุดรขอนแก่นนะครับฝั่งขาเข้าเมืองอุดรก่อน ก่อนถึงแยกบายพาสประมาณเจ็ดโลครับ
อืม
อยู่โนนสูงครับเลยศูนย์โตโยต้าโนนสูงมาประมาณร้อยเมตรครับ
อ่าเนี่ยบ้านโนนสูงนะครับครับ
ครับอยู่อยู่เยื้องๆกับนิคมอุตสาหกรรมครับ
ได้อีกอย่างครับก็โตด้าบอดี้คิดมาแล้วก็อย่างที่บอกครับสินค้าของโตด้า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรถตู้อ่ารถกระบะรถเก๋ง ก็มาติดต่อพี่บอยได้ที่นี่นะครับ
ได้เลยครับ
ติดต่อได้พี่บอยเลยเพราะพี่บอยมีช่างชำนาญการอยู่แล้วเรื่องเรื่องเนี่ยเรื่องภายนอกติดได้อยู่แล้ว
ครับ
งานชิ้นเล็กชิ้นน้อย เดี๋ยวก็อย่างที่บอกพี่บอยบอกมีขายหมดสั่งได้หมดก็เดี๋ยวสักพักคุณอ่ามาติดต่อที่นี่ได้เลยก็ฝาก
ครับผม
ชาวรถตู้ที่อำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงรวมกระทั่งประเทศลาวนะสปปลาว
ครับผม ครับผม
ก็แวะมาที่นี่ได้ถ้าถ้าจังหวะประเทศเปิดนะ
ครับผม
คือมาที่นี่ได้เพราะที่ได้ข่าวฟังมาคือ อ่าช่วงก่อนนี้คือประเทศเปิดอยู่โอ้พี่บอยทำรถทางเวียงทางสปปลาวเยอะมาก
ครับผมครับ
มาคือแต่งกันเยอะมากแต่ตอนนี้ช่วงนี้คือปิดอยู่
ครับ
แต่ถ้าประเทศเปิดน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นเยอะนะครับพี่บอยครับ
ครับพี่ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเสริมจากภายในนะครับภายในอย่างของพี่เขาคืออย่างที่บอกครับภายในมีรายละเอียดเยอะมากใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
มีทั้งหลังคา
ครับ
มีเรื่องเบาะ มีปูพื้น
ครับผมครับ
มีคอนโซล มีอะไรก็อย่างที่บอกมาปรึกษาได้แต่อย่างเงี้ยพี่บอยอย่างอ้าวถ้า
ครับ
เหมือนว่าเขาไม่มีงบอะอย่างที่เบาะเขาขาดเบาะเดียวเงี้ยพี่บอยรับไหม
อ๋อได้พี่ได้
นะ
จัดการให้ได้หมดครับทำตามงบได้หมดทุกอย่าง
อ่า อ่านั่นน่ะเนี่ยคือเบาะขาดเบาะเดียวก็
ครับผม ครับ
service ให้นะครับ
ครับ
หรือจะเปลี่ยนทั้งชุด
ครับ
เป็นเป็นเบาะอะไรค่ากำมะหยี่นะมาเปลี่ยนเป็นหนังให้ดูแลง่าย
ครับ ครับครับผม
ทางนี้ก็รับดูแลหมด
ครับ
ครับหรือจะปูพื้นอย่างเดียว
ครับ
ก็รับหมดเนาะ
ได้หมดพี่
ได้หมดเนี่ยมา
เล็กๆน้อยๆดูแลให้ตลอดครับเข้ามาได้เลยครับ
โอ้ได้ได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับมามาที่นี่ได้นะครับมาติดต่อได้ติดต่อพี่บอยได้ยังไงทางช่องทางไหนได้บ้าง
อ่าก็มีทางเบอร์โทรนะพี่ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ อืม
เจ็ดเก้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ
อืม
นะครับผมแล้วก็ทาง Facebook ก็พิมพ์คำว่าช่างบอยรถตู้อุดรธานีเลยครับ
นาน
ครับผมไลน์ก็ใช้ เบอร์ศูนย์เก้าสี่เจ็ดเก้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่
โอเค
ครับผม
ก็ยังไงฝากร้านนี้ด้วยนะครับก็เท่าแก่ใจดีอ่าหน้าตาดีใจดีด้วยแล้วผมว่ามามาคุยได้มาปรึกษาได้ทุกอย่างนะ
ครับครับผม
ทำไม่ทำไม่ซื้อไม่ว่าขอให้เข้ามาปรึกษาได้เนาะไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะ
ครับครับ ครับไม่มีพี่ไม่มี
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอลาเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
ก็ยังไงฝากร้านนี้ด้วยนะครับอ่าช่างบอยรถตู้อุดรธานีนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่